<laughs> นี่เหลือเท่านี้ ยังอยู่ดีครับเด้งได้ดีลูกมันก็มานิดนึงนะ มาหน่อยแล้ว ฮึบปิดจ็อบไป หัวไม่ ผากป่องดิลูกโอ้โห ฮึบ แกว่งเบาๆพอฮึบ โอ้โหดูดิ เพื่อนๆ เหรียญหล่นมาร้านนี้ต้องเหรียญหล่นทุกคน เฮบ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 โอ้โหเพื่อนๆ จริงๆอ่ะถ้างัดอ่ะโอกาสได้มากกว่าแต่ว่ามันติดตัวข้างหลัง เพราะนั้นพี่วินจะเสี่ยงงับหัวกระชากมาทางนี้ โอ้โห ลึกมาก เด้งยังไงอึ๊บ โอ้โห อึ๊บโอ้โหดวง มันไปเกี่ยวอะไรไม่รู้เหวี่ยงมั่วซั่ว ยังมาเลยอ่ะ <laughs> มา แฮป จึงโอ้ยมาแล้วเย่ โอ้ยเหรียญเดียวเลยตึงๆตัวโหดด้วยโอ้โหดูงานป้ายเขาดิพยายามเอาตัวนี้ อยากได้ตัวนี้น้องน่ารักเอาไปพี่วินทาสแมว เอาเป็นทาสแมว เฮ้ย พี่วินทาสแมวเรียบร้อย สองพวงตุงตุง โอ้โหน่ารักโคก ทีนี้